ไปเอาวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ทางรายการเสนอชื่อไปนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยครับผม
แต่ก็ทราบหรือยังครับว่าวันนี้เราได้รับรางวัลด้วย
ครับทราบอยู่ครับ
อ่าพูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยแล้วกันค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลอ่าลูกทุ่งชายนะครับยอดเยี่ยมนะครับ ก็จริงๆรางวัลนี้ก็เหมาะสำหรับพี่ๆนักร้องทุกคนมากเลยนะครับ แต่ก็ขอบพระคุณวันนี้นะครับ ที่ทางรายการเสนอชื่อมาครับผมครับ
อ่ะครูเต้ยค่ะขอถามเรื่องข่าวก่อนหน้านี้หน่อยค่ะที่มันแบบโด่งดังมากที่เราเซอร์ไพรส์เปิดตัวลูกสาว
ครับ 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 ก็น้องตั้งใจนะครับ ลูกสาวชื่อน้องตั้งใจก็อายุครบหนึ่งขวบนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยากันยายนที่แล้วครับ
เห็นเปิดมาเห็นเปิดมาทุกคนก็ตกใจกัน
ก็ ตกใจครับ <laughs> เพราะว่าแต่หลอดอายุเขาหนึ่งขวบนะครับ ยังไม่มีใครแบบเคยเห็นครับ แต่ว่าก็มีพี่ๆ เอฟ ซี บางคนที่รู้เรื่อง
แต่จริงๆคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ปิดถูกไหมคะ
ก็ไม่ได้ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่แค่ไม่ได้พาไปที่สาธารณะครับ
แล้วทำไมจู่ๆเวลาเปิดแล้วก็ตุ้มเดียวเลยว่าเฮ้ยมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลยแบบ
ก็คือก่อนหน้านั้นตอนคุณแม่ตั้งท้องนะครับ
ค่ะ
เรามีกระแสดราม่าที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เราก็เลยไม่กล้าที่จะบอกเรื่องลูกว่าเรา
ค่ะ
อันนี้ครับ กลัวแบบว่ากลัวคนแบบว่าให้ลูกไม่ดีอย่างนี้ครับ
อืม
ผมก็เลยพากันเงียบไว้ครับ
ค่ะ
เงียบไว้ก็จนเขาคลอด แล้วก็จนเขาครบหนึ่งขวบก็คุยกันไว้ว่าถ้าเขาครบหนึ่งขวบ ถ้าทุกอย่างมันดีกระแสมันซาลง เราจะมาบอกเรื่องเขาให้ทุกคนได้รู้อย่างนี้ครับ
และแฟนคลับว่ายังไงพอเปิดมา
ใช่ครับ น่ารักครับ น่ารักทุกคนก็ support ดีนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยครับ ครับ เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี บางคนก็รู้ครับ เพราะว่ามันมีรูปหลุด มีคลิปหลุดอย่างนี้ครับ ตอนเราพาน้องไปหาหมอ ตอนพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ แต่เขาก็ไม่พูดกันนะครับ เขารอแบบว่าให้เราพร้อมแล้วก็บอก เขาน่ารักครับ เอฟ ซี น่ารักครับ
แต่มันก็มีกระคือกระแสแบบทุกคนก็แสดงความยินดีเยอะมากแต่ก็มีบางคนที่แบบ
ครับ
กระแสดราม่า
เหมือนไปตั้งประเด็นดราม่าอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ประเด็นดราม่าประมาณว่ายังไง
เหมือนว่าเราแบบปิดกัดไม่ให้แฟนคลับรู้เออทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ปิดทำไมทำไมไม่บอกอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็คืออย่างที่ว่ามันเรื่องดราม่าครับ เราไม่อยากให้คนว่าให้ลูกครับ คือตอนนั้นคนกำลังด่าเราหนักมากทั้งหลายๆเรื่องครับ ถ้าสมมติเราเปิดเรื่องนี้กลัวแบบคนพาดพิงมาใส่เด็ก เราไม่อยาก ไม่อยากให้ลูกได้มีข่าวตรงนี้ให้เขาโตมาแล้ว มาเจอ มาเจอข่าวที่ไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็เลย
แต่จริงๆพอเปิดมาแล้ว feedback ดีมากกว่า
เก็บ feedback ดีครับทุกคนยินดีด้วยครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้น้องกลายเป็นขวัญใจของพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆชาวเน็ตอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ คือไปไหนก็มีแต่คนถามหาน้องนะ ไม่ได้ตามหาผมนะทุกวันนี้
แล้วพัฒนาการน้องเป็นยังไงครับตอนนี้
ดีนะครับ เขาเป็นเด็กแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงครับ เขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบเต้นครับ
เห็นแววเหมือนพ่อไหมคะว่าจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะครับ เพราะว่าเขาจะชอบเข้าไปในห้องอัดผม แล้วเขาก็จะมุ่งตรงเข้าไปตรงคีย์บอร์ดที่ผมใช้ทำเพลงเขาจะไปขย่มขย่มขย่มแล้วก็ยิ้มยิ้มเต้น
ค่ะ อ่า เขาชอบให้เราร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
ชอบครับ <laughs> ชอบ ชอบร้องเพลง เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ดีดกีตาร์ให้แม่ฟัง
อืม
ตอนที่เขาอุ้มท้อง
ก็แปลว่ามีแววมาทางคุณพ่อ
อาจจะครับ แต่ว่าถ้าตอนโตยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
งานเริ่มแล้ว โอเคโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อีกอีกนิดนึงค่ะครูเต้ยพอดีมันมีข่าวดราม่ามาว่ามีเอ่ออักษรย่ออย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่ว่านักร้องชายลืมตัวครูเต้ยพอเห็นข่าวใช่ไหมคะแล้วคือมีหลายคนอ่ะเขา
ครับอ่ะ เพิ่งรู้เมื่อเมื่อกี้
เขาโยงมาที่ครูเต้ยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างกับข่าว
เพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยจริงๆครับเพราะว่าไม่ได้ติดตามข่าวตรงนี้เลยแล้วก็พี่เขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นนักร้องที่ลืมครูเพลงนะครับลืมครูเพลงก็คือที่ผ่านมาผมแต่งเพลงเอง แต่งเพลงเองปล่อยเพลงเองทำเพลงเองก็เลย
อืม
ไม่มีครูเพลง
คือเราไม่มี
ไม่มีครูเพลงครับไม่มีครูเพลงแต่ว่ามีครูสอนนะครับครูสอนผมก็คือพ่อไข่แดง พ่อไข่แดงจินดาแก่นสมบัติเป็นครูสอนแต่เขาไม่เคยลืมครับแต่ว่าถ้าเป็น
งงไหมครับ ที่เขาเชื่อมโยงมาหาเรา
อาจจะเป็นเพราะช่วงที่เป็นกระแสตรงนั้นด้วยมั้งครับเขาก็เลยเชื่อมโยงมาใส่เพื่อเพื่อที่จะให้ข่าวมันมันดังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับครับแต่ว่า
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ยืนยันว่าไม่ใช่ครูเต้ย
ไม่ใช่เราครับเพราะว่าค่ายก็เป็นค่ายเราเองครับไม่เคยไม่เคยลืมครูเพลงแล้วก็ลืมค่ายเพลงครับ
โอเค โอเคค่
ครับ
โอเค
ขอบพระคุณนะครับพี่ๆขอบพระคุณครับ
ะ ขอบคุณค่ะ